กระดับเปลยนเลยดิยแข่งเลยถึงร้อยก็ได้คอยกะได้ขึ้นฮอดเถิงเลยทุกคนนะเดยวสีน้ำฟึ๊กอยู่นี่มันนี้นะหอยหมูลงมาหากินน้ำนะแหลนเป็นแนหลนสุดน้ำคักกราแล้วเลย กรับทักทายสบายดีแลวก็สวัสดีทุกทุกท่านสบายดีตอนเช้าๆตื่นมาตอนเช้านี่ก็ล่มก็โคตรแห้งเลยนะสบายดีตอนเช้าของมื้อที่สมทุกคนนะตื่นมากะทางทีมงานกะขีงงอหันยืลุกอุยอายอุยอายอยู่ทางประวัติอยู่ในคนใดทางในผ่านเป็นจากห h า n ไปทางเล,เลยไปหาล้างหน้าล้างตาเลยตื่นมากะกำลังต้มน้ำอยู่ทุกคนนะ ไปต้มน้ำวาอเยอกกินกาแฟก่อนจะออกไปหายูหากินนะหายูหากินกะจักระได้เพิ่มจักบบอ๊อดเ,อเป็นะนี่พี่น้องมาเที่ยวนี้นะโอกาสได้มีน้อยขนาดทำเยอรกินเสื้อป้าหาของยูของกินมากเฮ็ดอาหารกินกรบเขานี่กะยังเยอะแยะเลยเที่ยวนี้นะ นอนไปเมื่อคืนนี่กะหูซึกหนาวไปน้อยหนึ่งล่มกะโคตรแห้งเลยปุ๊บตื่นมาแล้วก็ตันเมือเลยวิจัก้างไปเลยทุกคนเลแต่ละคนนะลุกมากับผมพาจิกเข้าไปเต๊กจนสวายนะแต่เวนเหลือมเยอะอะเลยนะเจอหมอกลองก็เชื่อข้างเดียวอนีนะอ้อเลวบ่เจอกระปิบเลดิ <c oughs> แข่ดูแลถึงร้อยก็ได้ธรรมดาะะเอาหมดเอยเออเออชีพ AFF เฮ้ยสุดโต่งเอากระเตน้ำเด้อ,อยามกลับนะเอากระเตกระไนน้ำเอาเมื่อวานนี้เอาหนูแดกน้อยตัวเดียวโลดยานมีป้านเลยยานมีป้านเลอะอีก รอสับคำวานหนึ่งคือเนาอยู่กูมีคือเอามากุฎเสื้อเนาะโอ้โหเปันไข่ได้เอาอันเป็นต้นเสือร้นเป็นออไเมันแอะโซลายาไงกระตแล้วนะไปเล่นแต่อเจอถือแล้วใช่ชม้อยสม้อยลดเสอต่ำห้วยเนาะพอเนาะเอาเสอปีนเนาะ กระแตกระจอ<น>ะลงก <จะ S 2> ินนะ้ำอยู่นี่กันกเฮาเช่นะสี่ห้าตวัวพนกปิดปลีอยู่แล้วสไลายกัน่นะบินออกไปเลยดังไฟควันกลุ้มๆอยู่กับเฮาเขาซุกคุณว่าจะออกไปนะเขาซุกก่อนไปจับกลับเลยสไลด์ก็จะไปเอาเอาได้เด้อจักตัวเด้อนกอยู่นะี่เด้อสี่ห้าตัวเห็นมันบินเข้ามาเมื <c oughs> ่อกี้นี้อ้อไปเบิง่งต้นมาให้พี่น้องเลยนกกินมาให้ใหบ่าวาดเพิ่นว่า ก็เลยว่าสีพาเดี๋ยวไปยิงาน,นกกินมาให้ฮะสีได้ขึ้นยิงอยู่เถิงก๊กไม้ผู้ใดผู้หนึ่งท่าเก็บเข็นว่าเสือมันเฮ่าอะนะเข็บนมันมีเฮ่าแล้วกะพิดวางพีงพ่น้องเอ็มนี้ก็ได้ย่างเบ็ดหน้าไปเจอต้นมาให้อย่างเดียวเลยทุกคนระหว่างทางไปมีพอเนื้อเดี๋ยวพอพอสีได้ของกินตอนเช้านี่นะมีวางเพลย์ไลท์ด้วยมีได้จำแจ้วก็เอานะ มาจอบนกกินมะม่มนี่กะพอดีว่ามากก็บาวาดนะบ้า,าดเพิ่งยางตําหลังทุกคนนะคอ,อยยางก้อนนะมาหอดต้นมะไห่เ้้ทุกคนนะกับไปเห็นนกจะโตนกมีเห้านะจะเลอเอาเนี้ยเลยต่อเราบัดน,นี้ เยี่ยมมึงงามันก่อนต้นมาให้ทุกคนมาให้น้อยนะแต่ยังมีเห็นนกนะก็เล่นมีนะดองไปดองมาอยู่ก็มาให้ก็เป็นอุ้มขนาดพี่น้องเดี๋ยวสิหาต้นขึ้นเฟร์กเมึงก่อนนะ บางทีนกใหญ่มากค่อยขึ้นเถิงนะคือบาหวานเป็นอยู่ลุมนกกะเห็นอยู่แต่สิเป็นนกปิดปลิวเป็นมาให้กะสูงอยู่ได้สักพักก่อนหน่อยนึ่งทุกคนเะี๋ได้ขึ้นฮอทถึงเลยทุกคนนะเดี๋ยวสีน้ำฟึกอยู่นี่มันนี้นะทานกใหญ่เฮาไปละมาให้ตัวนี้มันเป็นอุ้มพี่น้อง นี่ที่มันเป็นม้ากับงาพุ่นนะกะเล่นตัก่อนนตายไตามาอยู่ก็เล่นตัวนี้นะ Masak. นกเป้าไปบ้านหนึ่งทุกคนนะอดบีได้นะมันอยู่ไก่พูนละอยู่ก๊กนั่นนะมันบีได้เฮ้ามาสํานะอดบีได้ก็เลยฟาดใช่กับนกกระตงน้อยตัวหนึ่งมีถือทุกคนนะเดี๋ยววันนี้กะสิได้ลงก่อนนะหาเลาะทางไม้ก่อนทุกคนนะมีคือนะมันเฮ้าห่างก็ละตัวนี้นะได้ยูบอแดงตัวเดียวแดงตัวเดียวโก่หนูกิีดไม่ได้นี่ยันเมาเลย บามก็ได้เนาะมือมือับรถคทุกคนขึ้นไปเฟิกนกกะมีเป็นตาซ้ำเคิงมีถึอนะเป็นน้ำผู้ยิ่งและตามบึงนยิงรับตายิงรับตายานเดยมยีคือลมจงมีเคนลมเสื้อเรียบร้อยแหละวันนี้กะแยกย้ายเพื่อยังย้ายมันแล้วทุกคนนะต่างคนต่างเออาหาของยุ่คงกิน บริได้ก็หาเลาะดงลิ้นพี่น้องเลยเรียบดงลิ้นเท่านั้นละเดี๋ยวสิความไปทางนี้นะทีมงานก็เด้มาปะเขิงอยู่นี่เด้ ยาทูเฮลยาทูเฮลแล้วก็บสบู่ลืมได้สงสัยนี่นะฟร์ทูเฮลเนี่มีสมอันนะเครื่องทาหน้าได้ทิปงานผู้หิ่งและมาตามเบงิงเผืลงอาบน้ำอยู่นี่ลืมเคืองนะมาป่าเที่ยวนี้นี่มีเปลี่ยนตาเลยพี่น้องไง ส่งมีคือเลยนะซบามาลินโด่งลินป่าจะซื้อวันนี้นี่เป็นมื้อสุดท้ายเลยของการมาหาของอยู่ของกินมาลินป่าลินโด่งรอบนี้ก็ได้มื้อที่สามพี่น้องเลย นี่นกลงกินน้ำพี่น้องไหม ไปทำไมหักทับอีพี่น้องเลยขนาดเลย อันนี้แถวนี้นะมันขึ้นนี่นะมันลงมาหาก,กินแถวเรียบห้ยนะตัวทุกคนหอยหมูลงมาหาก,กินน้ำนะแลนเป็นแลนชุ่งชัยปั๊บเยอะข้นนะตามบึงสุดหลายกับสีเจอแต่หอยมันทุกคนนะโตมันกัหยะาหยามนี้นะ คอยเจอไปเลยอ่รมก็ล่มลมา้องแห้งได้เย็บกระดังมาลินดงจะซื้อแล้วรอบนี้ไมีม,มีลุ้นเลยพี่น้องเ้ยหกนาดทางไปกันคนมีชูมาแล้วพี่น้องแถวนี้นะ ยอมแพ้แล้วหรอบนี้ทุกคนนะของอยู่ของกินสิกินกับข้าวก็ยังไม่มีมอขนาดเลยป้าลมนี่บินได้ไปเลยโอกาสสิได้จำแจ้วนี่มีสูงขนาดมือนี้นะแต่ถ้าลุ้นเบื้องทางทีมงานมาสีมารหรือมีหมาแต่คอยกะระว่างนี่กะสิได้หาลัดเสาเลาะเมื่อเสื้อบอนทุกคนนะยังไกลอยู่แต่นี่เมื่อบอนก็นนะเอาบิดได้ได้บางที่หมู่ปลุดปลุตเอามาอยู่กลางทางก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นะ พเพลิทนกนี่ก็พอมีอยู่ทุกคนนะเหลืมสวายแล้วทุกคนนะสวายทั้งที่บิดได้เพื่อเลยสวายก็สวย,สวยเขาก็เยอะบันนี้อันกินสิไปเฮ็ดกะสมอยอยู่แต่ยังทีมงานพู้ละคอมปังก็ได้เพราะว่าค่อยกะเมิรดรุ่นแล้วพี่น้องเอ้เดินทางมาหอดยีฮอดที่พักแล้วนะ ลงคอยนี่กะสฮอดที่พักละนี่กะมาฮอดที่พักแล้วทุกคนเลยมาเมื่อกี้นี่กะจะอ่อนพักนะนั่นนี่พัากระเมคงามอะไรไปพลากระเมคอมีมีเลิศดมาแล้วพัากระเมคนี่้วายยังมากินกับมันก้อยไก่ก้อยอันกระแตแล้ได้ปะได้ปะกระแตปลาอัลมาบัตมีได้แล้วแต่ปลากับหนูวายเรียกก้อยหนูก้อยหนูวายได้ก้อยหน,นูวายเออกับป่นปลาต้ม ทางทีมงานเขาก็ย่างผู้นึงยังมีเฮ้ามาทุกคนเลยเป็นเฮ้ามาเนี่ยก็จักได้พี่เลยจักบ่อเนาะจับว่าซ้ำเดี่ยวกับคอยก็ไปจักโอ้ได้ป่าได้เพิ่นไปสะป่านี่ผู้ดีเลยโจมป่าแจ่วทีมงานจักเพิ่นไปสะมงเลยโดดนี่นะ ผู้ดีเลยฟักเม็ก็มีแนวกับพี่น้องกับก็ไปชื่อีเลยเนาะชื่อตะนูแดงตัวเดียวเด็กมานยืดเหมือนกันตะนูแดงตัวนึ่งไปซ่าเอายื้เสื้อป่านะเด็กกายมหันยัดเห็นมันลิบลงมาง้มไปได้ประดุกโอ้อยู่ทางขึ้นมานี่ได้เออเอาหม้อไปซ่อะไรบัดเมื่อวานนี่ผัดหาซ่าทุ่นทิพย์ไได้ปลาหาซ่าก้อนแล้วเมื่อวานนี่้เขาปัญหาการซ่าไม่ไหมอันนี้ปัดข่าวท่านซ่าเนาะ ยังเหลือบาวัดท่านเฮามาทุกคนนะจักรมานมีมานและในยินเสียงเพื่อนไอได้บาดหนึง่งมาอยู่บานอนนี่กะเห็นว่เนาเสื้อมีบางลมนี่เสือ้อหนาวแหง้งอะไรแหละพี่น้องเลยอันนี้มันบางลมบางล่มน้อยหนึ่งนะครับไปนอนอยู่กลางด่านมีมานมีมานวันนี้นะโอ้แต่ก็เล่นโอ้เมนูเนาะต้มปลาปลานี่นปะ โอ,อ้ห้นะต้มปลาเซอร์โหค่าเดี๋ยวไปต้มเฮิอน้ำฟูดก่อนพี่น้องเอ้จังเอาปลาลงนะเชอร์น้ำจเต็มมั้ยนึงพี่น้องทำน้ำซดปหลายฟูได้นี่ยังหลายอยู่นี่นปลาเป้ย แรงแล้วก็เป็นไปได้น้ายืดสูงสามสิบเลยนะน ปีงสุกพร้อมกับเมิดพร้อมน่องโอ้โหแสบเลยหมูนี่ยันเมาผัดเมิดแล้วเม็นบรวาดบ่เมาเลยกินภาไปที่กินจีเมิดแล้วเล่เพื่อกินเสบานี่ปีงยันเมายันเมาบปีงสุกผัดมีเมาเนาะป่ากะทันได้เสือทุกคนนลยท่าน้ำฟุตกอนโอ้ตุมกะเสือมอนึงน้ำมัเกระไหลยันปลาดุกปีเปื่อย แต่ตับแห้งได้อยู่เดี๋ยวตับเชือนี่เป็นลูกเจีวก็เนาะหักไบหมาหลอดนียเบาเครื่องชีเจ้ามีครบเด้อนำหอยลดมาฉ่ำมอยเขิงมีมีครบเขาก็นำนำหอยอีได้ขนาดฟังมาเอาครบคอยโมงมันไปแล้วเลยไก่เอามือแล้วมาเลยมาในผ่านนกปิดปลีอยูเอามือแล้วโคกถือบ้ากัมันถือ เริิมสุกแล้วทุกคนนะมาป่ามื่อี้กะว่าสิได้จำแจวแหละก็ยังมีได้จำพอดีในผ่านป่าเพิ่นซาป่ามาก็เลยได้เมนูอาหารได้มื่อนี้นะได้ของยุกของกินนะกินข้าวย่านี่ก็ได้เดินทางกลับละเนื่องจากมีรถและมาเที่ยวนี้นะในผ่านเปล่าสะอาดทั้งหมดแลวเบิ่งชงนี่สุกแลวทุกคนนะ จะได้ปงก่อนมาหนิหาแจวหาปนก่อนโอ้สีโตเลยบิต้มเฮาเอามาแต่ืุอสีโตนะ<อ>ปลาไป,าปชาวานนี้เด้ปลาแหง้งปวาป่ามานน้เลยปลาลอยแจวว่ะน,นี่สับนี่ก็โอ้ยพออยู่พอกินแล้วกินเยอะหลายกระเวลาเ้อกิน อิ่มเลยจ้าแล้วตัวนี้ไข่มันนี่เห็นบม้ไข่มันกินกะแล้วได้แบบนี้ได้ต้มปลาคังจำแจีวมันนี่นะกินปลาคังจำแจียวอันนี้น้ำซุปนีำซแห้งลดน้ำสูดเดือกาเดินดเน้นเม็ดกรดโดดยาวถึงพื้นู้ำซุปแห้งบักโยบรูล้วถือให้เหรอครับมาทุกคนมากินข้าวเสาน้ำเดียวนะแก้วปลาหืมสุดน้ำขลักกันเลย ปลูกอยไก่ด้วยเนาะนี่ใช่แบบปล่อยไก่หรืักเลยมันไม่ได <c oughs> <c oughs> mm ้อเมอ่ะมือเก็บมือตีกระปุ่กระปูักได้เ่ะปูหน้าน่อับหมูีกรมาเพได้เนาะพักอเม่อรับโงมือวันนีเด็ อ่อนข้างนเอีนะอากาศ<ต>หนาวนะมนเนอคือรับไก่เนาะพกซิมันจะเว่นจำนีโ้โอ้ยอ่อนติดเนี่ กินน้ำอิม่มแล้วก็สีมาเบิง้งรถก่อนพี่น้องเลยตีนกระซอดจักรละเมอฮอดเฮินจักบอนะน้นีหมุดเลยนะแตะมาเลยอยากเช่นนี้ถือว่าทิมเลยนะแบบนี้นะได้เปรี้ยอย่างเนาะอย่างในเลยแต่ขอขึ้นมันเมอฮอดเฮินนะเพราะว่ายัางไก่อรลีทางเขาก็ได้ทีหลังปลอดภัยอยู่ตีซอดแบบนี้นี่เปิงน้ำมันขนาดทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้กะสิได้ไปเก็บเครื่องเก็บของก่อนเก็บเครื่องเก็บของแล้วกะสิได้เดินทางกลับไปละมาเที่ยวนี้กะประมาณนี้ลวพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสีได้ขอปิดไว้เพียงสำนี้ก่อนขอข้มอมูลขอบเจห,หลายสำหรับการติดตามและห้ามส้มเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอกันใหมพี่น้อง